ผมมารีวิว ID ไก่ตันเผ่าสกาย V4 นะครับ tier 10ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะผมขอเปิดอันนี้แป๊บ ผมจะทำการรีวิว ID ไก่ตันนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าเนี่ย อันนี้คือ ID ไก่ตันเผ่า V4 tier 10นะครับ เป็นสกายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพุ่งไปเลยนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วยังนะครับ 3 2 1 เปิด แล้วก็ นี่เฮ้อันนี้คือผมใช้ผลน้ำแข็งตื่นนะครับ ตื่นครบทุก skill ด้วย ความจริงมันใช้โมจิเนี่ยแหละแต่ ตื่นเกือบหมดนะครับ ขาดแค่ skill V นะครับ skill สุดท้าย แต่ว่า คือทำไมผมโมจิผมไม่กลับมา เพราะว่า ผมเห็นคนอื่นอ่ะเขาส่งผลไฟมาให้ ผมคิดว่าเก็บดีกว่าแต่ว่า พอจะเก็บปุ๊บมันเผลอไปกดกินไง เสียดายแล้วโมจิ ผมก็เลยตัดสินใจจะใช้โมจิเนี่ยแหละ ไม่ใช่โมจิดิน้ำแข็ง เพราะน้ำแข็งมันลากค่าหัวดี มันใช้ skill V ใช้ skill C แล้วก็ใช้ด้วยตามด้วย skill Z แล้วก็คู่ด้วยหมัด God นะครับ ID นี้มีหมัด God นะครับ แล้วก็ดาบคู่เด้งนะครับ แล้วของก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มีกีตาร์บุ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวมาไม่มีนะครับ คือความจริงมีผลหลักล้านผลนึงก็คือผลโมจินะครับ แต่ว่าเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรไม่รู้ผมอะ เอาออกมาโชว์เฉยๆแล้วผมก็กลับเก็บ แล้วพอเก็บปุ๊บอะ มันไม่มี พอผมออกมาในตัวก็ไม่มีนะครับ มันน่าจะบั๊กแล้วมั้ง เอาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะ โอเคนะครับ ผมขึ้นมาได้แล้วครับ ตรงนี้นะครับ คือคลิปนี้ถ้าผมซื้อไก่ตันมาแล้วเนี่ย ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เสียงกระโดดโคตรดังเลย เดี๋ยวนะ ผมขอเบาเสียงก่อนแป๊บนึง เสียงกระโดดก็ดังอยู่ดี ทำไมดังวะ โอร่าจัมเนี่ย ไม่รู้จะซื้อมาทำไม แต่ซื้อก็มีประโยชน์นะ มันดีต่อ PVP เข้าไปในห้องประตูเผาเลย เรามาถึงห้องนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปเลย ครับ เนี่ย ได้การสับคันโยกตรงนี้ นี่นะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับแล้วมันเขียนว่า ID นี้นะครับเป็น tier 10นะครับ แล้วข้างบนนี้เราสามารถมาเปลี่ยนเฟืองได้เพราะถ้าเราทำ tier 5เสร็จอะเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้เลย เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงมาเป็นสีฟ้านะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ reset ตัวก่อนแป๊บนึง reset ตัวแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ ผมเกลียดจริงๆกับการ ผมเบื่อจริงๆกับการปีนต้นไม้บ้านี่ เอ้ยเอาอีกรอบเดี๋ยวรอบนี้จะถ่ายวีโอนะครับว่าขึ้นยังไง คือไม่ต้องมีผลบินก็ได้หรอกเนี่ย ทำแบบนี้ ปีนแบบง่ายๆไม่ต้องปีนแบบยากๆถ้าปีนแบบยากๆเราก็จะเหนื่อยแล้ว ใช้ดาบคู่ขึ้นไปได้ไหม โอ้ วาร์ปไม่ได้ว่ะต้องเกาะ เฮ้ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นไม้เมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลย โอเคอย่างนั้นตัดต่อ ขึ้นมาได้แล้วโอเค มันต้องเกาะ โอเค ขึ้นมาประมาณนี้ก็น่าจะได้ โอเค โอ้โหมันเป็นอะไรไม่รู้อย่าตกลงไป เท่ ไปหาป้า ทุกคนครับใครเกลียดต้นไม้แบบนี้ช่วยฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเกลียดจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลยแต่รอบนี้ไม่รู้เป็นอะไร ฟึบ นี่ โอ้อย่าตกลงไป แล้วก็ให้เรากลับมาเข้าเหมือนเดิม ใช้เวลา ทำไมกดนานเพราะว่าผมอ่ะเปิดโปรอยู่ไง เปิดโปรอยู่ไงมันพอมันกดแชทไหนมันก็จะช้านะ อย่าหาว่ามันไม่ลื่นมันลื่นดี ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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  แล้วก็กลับมาเปลี่ยนเฟืองตรงนี้ โอเคนะครับเปลี่ยนเฟืองเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจ ID ไก่ตันนะครับแม้แต่จะเป็นเผ่าสกายเผ่ามิง เผ่าปลาเผ่ามนุษย์เผ่า ไซบอกเผ่ากูนั่นใครอยากได้ไปหาใน Shopee ได้เลยนะครับ Shopee ไม่โกงอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่า Shopee อ่ะผมชอบกับการซื้อไก่ตันนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ชอบแบบโฆษณาไง เด้งมาแบบผมรำคาญไง โอเคนะครับฝากไปซื้อด้วยนะครับจาก Shopee ถ้าใครไม่มีรหัสเล่นฝากไปซื้อเลยนะครับ จากไก่ตันจาก Shopee นะครับโหดๆไม่ต้องซื้อจากร้านอื่นให้แบบเสียเวลานั่นแหละ เพราะบางทีร้านอื่นโกงหรือไม่โกงก็ตามนะครับ Shopee ก็ไม่ใช่โกงนะ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อนะครับมาแนะนำซื้อที่นี่เลยนะครับ ไม่โกง 100% นะครับโอเคนะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดติดตามปุ๊บ ถ้าทุกคนกดติดตามผมจะแจกผลมังกรทำไมอยู่แบบนี้เนี่ย ถ้าทุกคนกดติดตามผมก็จะแจกผลมังกร วางได้ด้วย ปุ๊บ เดี๋ยวโชว์หน้าแบบความเป็นจริงให้ดูเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ใครอยากได้ผลมังกรอ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เนี่ยผมก็จะแจกอย่างนี้เป็นยังไง drop ได้ถ้าใครอยากได้ผลอื่นนะครับผมสุ่มมาเยอะมากเลยกดโมจิวางได้นะครับ <laughs> อ่าฮ่าฮ่า นี่น่าจะลีโอผ่าน ผลลีโอผ่านแต่มันอยู่แบบนี้ เขาก็จะแจกลีโอผ่านเหมือนกัน แล้วก็ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ผลนี้ ผลมามอด ถ้าใครอยากได้ผลพวกนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผล control กินไปเลย เย้ใช้งานแล้ว แล้วก็วางผลสปิริตด้วยนะครับ แจกผลสปิริตด้วย และถ้าใครอยากได้ผลคิสเน่นั้นต้องกดไลค์กด subscribe ให้มันเยอะแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่กดไลค์กด subscribe ก็กิน ผมก็จะทำการ หมับเข้าไป ปื้ม แต่ว่าถ้าใครไม่กดไลค์กดติดตามขอให้เป็นเกย์เหมือนกัน เย้ ฝากแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ผลความเป็นจริงได้เลยนะ ยังใช้น้ำแข็งเหมือนเดิม เอานะครับ คลิปนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ผลพวกนี้ก็ กดไลค์กดติดตามเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยจบไว้แค่นี้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ จากไก่ตัน Shopee นะครับ ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปบายครับผม